เพื่อนใจเย็น
นี่โทรศัพท์เขามาชาร์จแบต ไม่ถึง แล้วก็ อยู่ตรงไหน อ๋อตรง เดี๋ยวนี่มัน ไม่ท่านตู้ซักผ้าว่างบอกด้วยนะ
I was created for this.
คือ for the
ตอนนี้กูไปพับจีแล้ว
<laughs> ไม่ลอยเซนเหรอ
อ๋อ หลับถึงตื่น
บ้านไม่ได้ผับจีวะ
Welcome to my games. Mind your mullets, ladies. I'm about to start some fires.
เขาอยู่ไปเนี่ย
Got your champion here. The one to look out for.
น่าจะไม่อยู่ อยากลงดูหนอนจัง ไม่เอาดีกว่า
เอาเดี๋ยวดิเอาเลยเลย
เดี๋ยวแตกเอ้ย เอาเลยเหรอ
เอา
มันมีคนนะเด็
ไม่มีไม่มี
<laughs>
ที่มีอยู่โอ้ยเยอะด้วย
นั่นไง เยอะด้วย ยังไง ยังไง เราลงข้างล่างทันนะ
ไม่เอาอย่าไปกลัวดิ
ก็ไม่ได้กลัว ก็ได้อยู่แล้ว
ไม่ถึงอะดิ
มันลงข้างล่างมันลงข้างล่าง
อ้าวเข้าไม่ได้เหรอ
เราอะเข้าไม่ถึง <chuckles> เข้าไม่ได้
โอ้จบแล้ว ก็นึกว่าเข้าได้
ต้องเข้าตรงรูเหรอ
นี่มัน
มันต้องเข้าตรงรูอย่างเดียวเลยเหรอ เพิ่งรู้
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ย ตรงมีอุ้ย
เก็บเก็บเก็บรีบเก็บรีบเก็บของ
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ก่อสอง
ไอ้ต้าอยู่ไหนวะไอ้ต้าหายจากเพื่อนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูกำลังได้ของเอง
สามตัว
ข้างในมีคนฟุก
จริงเหรอ ข้างในมีคนด้วย ไม่มีนะ สแกนแล้ว ไอ้เหี้ยกูช่วยตั้งไงเนี่ย
กูหนีกูหนีกูหนีกูคาหนี
คานหนีเหรอ รอดปะ
มันเห็นละมันเห็นละ
อ๋อจบละไอ้เหี้ย
เออเก็บไอ้อันนี้ได้
เข้ารูหนอนไม่ถึง
บอกเลยไหมล่ะ
ไปดิ
เดี๋ยวเข้าดูหนอนเดี๋ยวก่อนกูไม่มีเกาะฟุก
โอเค ก็ตะกี้ก่อสองไม่เหรอ ด้านในอ่ะเมื่อกูเห็นนะ เนี่ย
ไปเข้ารูหนอนไปช่วยไปอันนี้ไอ้นี่
เก็บประตู เฮ้ยเอาปืนตะกี้ดีกว่า
เข้ารูหนอนไปอันนี้นั่นตะ
กระสุนเยอะ อ๋อมันจะลอยขึ้นไปด้านบนเหรอใช่ปะ
ใช่แล้ว
หรือว่าไงโอ้ว้าว อุ้ย เค The Fat
แล้วก็พุ่งลงมารับมัน อุ้ย
เยอะปะ
ไม่รู้มันยิงกู
อุ้ยสอยกลางอากาศเลยเหรอ มันระเบิด ก่อแตก
ไม่โดน ไอ้ฟุกเจ็บฟุก
อุ้ยอยู่ไหนวะ ก่อแตกไปดิ
ฟุกหลังมึงเยอะเลย น็อกหนึ่ง
ใจเย็นนะกูขอปั๊มก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บตัวนี้เจ็บ
อุ้ยอุ้ยหลังกู มาไงมาไง อุ้ยไปดีไปดีเม็ดเดียวอ่ะขึ้นสวรรค์ไปดี
ตายหมด
แป้ง
ไอ้ตา แล้วไอ้ตาต้องให้เฉิดฉาย
อ้ายเกือบ โอ้เฉียดฉิว เฉียดฉิวเหมือนกันนะเนี่ย ใครเรียกไอ้ดอกวะ
ไม่ใช่ดอกที่ชุบที่ชุบ
เหรอ ก็รู้ว่าใครเรียกไอ้ดอก
ตัวนี้ก็มีนี่หว่าไอ้เชี่ยกูเรียกทำไมเนี่ย
ไม่เป็นไรไหนก็เดี๋ยวไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ใช้เถอะ ขอปั๊มเลือดก่อนละกัน เดือดเกินอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนปืนได้ปะกูอยากเปลี่ยนปืนว่ะ อ๋อ อ๋อ ปืนแต่ละปืน <laughs>
นี่เล่นดิ ไม่เล่นดีกว่า
เลย
เอากระสุนส้มเร็ว
กูเล่นกระสุนเขียวอ่ะ
ตากระสุนส้มไปเอากระสุนส้ม มีชิลไหมมีชิลไปไงตาไหม ตาเลยไปตา
ใช่ปะ
โอ้โหกระสุน energy เยอะอยู่เนี่ยนะอันเนี้ยตรงนี้ก็มีเนี่ย ใครได้ energy อ่ะมา กูไม่ได้เล่นอ่ะ ปืนใหม่นี่มันไม่ buff damage เลยอ่ะ
ไม่อะ
<laughs> มันยิงยากอยู่แล้วนะจริง
ยากจริง
ไม่ buff damage ขึ้นมานิดนึงว่ะ
เหมือนตรงนี้จะมีคนนะถ้าจำไม่ผิด
<coughs> ให้กูเก็บที่ชุบหรือการวงดิให้กูเก็บที่ชุบเผื่อว่าล่ะ
เดี๋ยวกูยังกูไม่มีเดี๋ยวกูเก็บเอง เฮ้ยมีคนมา
ใคร
ข้างหน้าเลยจ้า
ตรงไหนวะ มันอยู่ใต้ดินเหรอ อยู่ใต้ดิน มันอยู่ใต้ดินเหรอ <laughs> กูมาไหนเนี่ย
นี่ไง เยอะเลยเยอะเลย
อ่ะสแกนให้ละ
ไอสัตว์มึงสแกนไม่ปรึกษากันเลย
อ้าวกำกูไม่รู้ไงแล้วกูจะลงใต้ดินยังไงพวกมึงลงกันยังไงเนี่ย
มึงก็เข้าท่อมาดิ
ซอกนี่เหรอมีเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ท่อเมื่อกี้เนี่ย ต้าถอยต้าถอยถอยถอยมาได้ก็
โอ้กูโดน
ไอ้ฟุกเอ้ยสแกนเอาซะมันรู้เลย
<laughs> จริงก็เนี่ยไอ้เหี้ยขอโทษ
ห้องมาอยู่ตรงหลุมไม่ใช่ตรงกลางอ่ะ มึงเดินไปเหรอ
นี่ใช่ปะ ไอ้เหี้ย กูสไลด์หนอนนี่เพื่อน
กูแตก
ไม่แตกไม่แตก กลางไป
มันชุบกันแล้ว
อืมไอ้เหี้ยกูเล่นคนเดียวก็ได้ไอ้สัตว์ไอ้เวร
ที่ไหนวะ
มึงเอาที่ชุบออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้เวรตายหมดแล้ว
ชุบในนี้ได้ปะ
ไม่ได้เอาข้างนอก
ได้ได้ได้
ไอ้ห่าเอ้ย
<laughs> อยากให้เพื่อนได้บวก ชุบละ ตั้งที่ชุบละข้างนอก
มึงรอชุบไอ้ตาเลยเดี๋ยวเพิ่งเก็บของด้วย ไอ้ตาได้เก็บด้วย ไม่ปรึกษาเพื่อนเลย
ก็เห็นเพื่อนอยากบวกไง
อยากบวกเหี้ยอะไรล่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยพวกฟื้นจากความตายสองรอบอะไอ้ตะ
ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
<laughs>
มันปาไอ้แก๊สพิษอัดไอ้ต้าแบบอัดแล้วอัดอีกไอ้เหี้ย
อยากเปลี่ยนปืน อุ้ยใครตั้งแก๊สลิงไว้ตรงนี้วะ
ก็นั่นแหละก็มันก็ยิงพวกกูนี่แหละ มันไม่มีกระสุนอันนี้เลยวะ แบ่งไอ้ต้าบ้างด้วย
อ้าว
ชงชงชิว
เอาปืนนี้ละกัน
ๆกูต้องการกระสุนเขียวอะ
กระสุนเฮียนี่เพียบเลยวะ
กระสุนอะไร
กระสุนส้มๆ
ต้องการกระสุน light machine gun กระสุนเขียวเข้ม มีไหมไม่มีบ้าง
พวกมึงเล่นปืน energy ป่ะล่ะ มาแลกกูก็ได้นะ
เฮ้ยมานี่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 มาเอานี่
เพราะปืนอันนี้กูเล่นยากมากเลย
ช้อปปิ้ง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 
โอ้ย กดไม่ได้
Ring flares incoming. I love this part.
เปลี่ยนปืน
เฮ้ย
ฮะ
อะไรวะ
วงมันเปลี่ยนวงมันเปลี่ยน วงมันเปลี่ยนมันเลยมีเสียงยัง
Anyone call for a replicator?
มันก็โบกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วมันก็มาเจอเราเจอกูเก็บคนเดียว เวรจริงๆ
<laughs> เนี่ยเป็นไงแผนกู
ไม่ วงแดงมานะ
เออ ที่กู ทำไมกูอยู่ดีเกาะนี่วะกูเป็นเกาะฟ้า หรือว่ามันเป็นเกาะฟ้าแล้ววะ
ไม่รู้
กูหลอนไปเองไปเนี่ย
มาพาอีกแล้วหรือเปล่า
เออ
มึงยังไม่ได้บวกกับใครเลยนะ
เฮ้ย airdrop
ไม่ใช่ airdrop
อ้าว อ้อ shop ก็ได้ อ๋อไม่มีไอ้เหี้ยเหรียญอีกจะเลยละ จะได้กรอบม่วงจังครับ
ไม่มีคนมาแน่นอนเลยอะ มันสลิง
อ้าว
เก็บ airdrop แล้วด้วย ปืนดีนะสปินไฟ
ใช่
Got a new kill leader. Let's see how long this lasts.
ไม่มีกล่องม่วงให้กูเลยอ่ะโคตรเศร้า
Ring's closing. Let's see some movement, shall we?
มันปักไอ้แสงนี่ยังไงวะ
ใช่ไหม
เนี่ย
กด F1 ไง
F1 เหรอ กูไม่มีเลย
ไม่แค่กดไลค์ไม่ได้ใส่มาหรือเปล่า
<laughs> เออมีแค่กดไลค์อ่ะใช่ใช่ <laughs>
เจอ scope snipe บอกด้วยนะ
ได้เลย
Care package incoming. Some of you eggs looking like you need it. Round three. Tick tock, here we go, son.
คือแบบกระสุนกูเยอะจัดๆอ่ะ ไม่มียา ไม่มียากับชาร์จเกาะ
Ring flares incoming. Pretty good handiwork if you ask me.
ใครเล่นมันมีอีก Energy แล้วมันก็มาอันนี้เอาดิ มาปั๊มเอา ไปเก็บมาปั๊ม
Anyone call for a replicator?
ชิล ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย
เฮ้ย มันยิงมา
ไม่มันได้ยิงมันยิงกันมันยิงกันแต่กระสุนมันมาทางนี้
<laughs> จริงปะเนี่ย เฮียโคตรเฮียเลยสัตว์
ใช่ใช่ เราอยู่นี่แหละเราอยู่นี่
กำลังไปหาพวกมึง
ช่างบวกกันเดือดจังวะ
อุ้ย
ตัวนี้
เราจะบวกเลยเหรอหรือว่าไง
เยอะเกิน
เยอะเกินใช่ปะ งั้นเรารอ เฮ้ยไอ้บาสยิงแล้ว สไนด์ด้วย
เจ็บแล้วหนึ่งตัวแล้วเราก็ดักนี้แหละเราดักนี้แหละมันไม่กล้ายิงเราหรอก
มีตัวขึ้นบ้านนี่หนึ่งตัว
มันมีข้างบนนี่มีขึ้นบ้าน แล้วเราก็กลับไปที่เดิม เพราะวงบีบนะ
อืม
มันบอกกันอยู่ตรงนี้
เอ้ยมันสแกนอ่ะสแกนไม่ถึง
แกโดนกูนะ
ถึงกู
อ่ะจริงปะเนี่ย
มันมีในบ้านนี่หนึ่งตัวแล้วก็
กูไม่ถึงเลย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ให้กูสแกนปะล่ะ
กลับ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 วงบีบวงบีบวงบีบ
จัดไป อุ้ยเซียนกันจัง โหล
เฟี้ยวปะล่ะ
ธรรมธรรมดาน้อง
มึงคิดว่ามัน
คิดเอา
ๆไม่ก่อกู
จะแตกไหม
ไว้หมดแล้ว
แดงแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยไอ้ช่า
เออ เอาสไนยิงจนก่อแดงแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยมันพวกมันก็ต้องจ้ำวงแดงดิดูเราอ้อมขนาดนี้แล้วพวกมันไม่ตายกันก่อนเหรอวะ
ก็ว่ามันตายวงปะคิดว่าไง ไม่น่ามั้งมีที่กันอยู่
ไม่น่าตายนะแต่เราต้องรีบรีบไปอ้อมรีบไปหามันดีกว่า
จัดไป
ยังไงวงก็อยู่ฝั่งนู้นนะ เฮ้ยนี่
ยิงละ
เฮ้ยเราหาที่ดีๆยิงดีกว่า
มันตัวเดียว วิ่งไปละสองตัวสามตัว
จริงเหรอไม่ตัวเดียวสามตัว
สาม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 
สาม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 ยังไงยังไง
ถอยมาถอยมาไอ้ตาอยู่ฝั่งนู้นไอ้ตาอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
กูอยู่ข้างบนกูอยู่ข้างบน
เฮ้ยแต่วงแดงอยู่ตรงนี้ไอ้เชี่ยถอยถอยตามากลับมาตากลับมา
หนึ่ง airdrop ตกว่ะ
ตากลับมาตากลับมา เก็บไปรอบแล้วก็วิ่งมา วงแดงวงแดงปุ๊กมาทางนี้ปุ๊ก วงแดงแม่งแรงไอ้เหี้ย
เฮียมัน อะไรวะเนี่ย
วงแดงวงแดงตาวงแล้ววงแดง
วิ่ง
โห ไอ้ตาอัลติเมทเอ้ยสวย
กูเนี่ยกดให้มัน
กูได้ปืนนะเนี่ย
ปืนอะไรสไนเหรอ
ไม่ปืนสีแดงอ่ะ
ปืนกลนะ
เออ
กระสุนมันไม่ต้องใช้นี่ใช่ปะ
ดีอยู่ดีอยู่
สโคปทอง
ใช่ใช่
เหมือนแบบกระสุนที่เรามีมันไม่ใช้มันใช้แค่แบบปืนของมันเองอะ แล้วมันออกมาจากวงแดงเหรอวะนะ
ยิง ยิงกลได้ด้วย
ไม่รู้
อืม
มานี่มานี่มานี่
เหมือนP90อ่ะ
เออ จัดไป
มันลอง
เพื่อนตากูยิงยับแล้ว
ยิงยิงทีละสามนัด
อ๋อพาวเลอร์เออกูจำได้แล้วพาวเลอร์
ยิงทีละสามนัดการนี้ใช่ไหม
35นัดด้วย
กูดวนไม่อยู่ไหน
ระวังนะมันอยู่แถวนี้แหละ
อืมใช่
นี่นี่นี่
โอเค
ตรงนี้ก็มี
มันเห็นเราแล้วมั้งใช่ป่ะ
ได้แล้วเห็นแล้ว ไม่อยากได้กระสุนสไนป่ะได้มีบ้างวะ
สแกนไม่ถึงว่ะ มันขึ้นไปด้านบนแล้วน่ะมันอยู่บนบ้านน่ะเห็นปะ3ตัวเลยน่ะขอบวง วิ่งไปละ วิ่งไปฝั่งนี้
ลงมาแล้ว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 อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตรงบ้าน อยู่บนบ้านนั่นตัว อ้าวคุณตี้นี่หว่าใช่ป่ะที่กูมากับมึงอะ ลงมาบ้านตัวหนึ่งตรงนี้กับด้านบน
ตรงบ้านคุณตี้กัน
โดนบ้านเออใช่มาคนละตี้กัน ระวังนะ
เพื่อนยิง
มานี่มานี่มันตรงกูเล่นตรงกูเล่นได้เนี่ย
กำลังไป
ข้างบนมี
ใช่ข้างบนมีอ่ะแต่กูยิงไม่ได้กูไม่ใช่สไน
เนี่ยวงแดงมาแล้ววงแดงไม่มีแล้วมามาตรงเรื่องนี้เล่นบ้านหลังนี้ มันไปได้ไอ้เชี่ยวงแดงไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยอุ้ยเออมันยิงมันยิงมันยิงไอ้บัส
ข้างบนยิง
เออข้างบนยิงข้างบนยิงระวังนะ
เอามาเล่นตรงไหนดีเนี่ย
ไปข้างหน้าก่อนบ่
ได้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 
ข้างบนมันอยู่ข้างบนอยู่เลย
ไม่ทันไอ้เหี้ย
นี่นี่ขวาก็ได้นี่ขวาก็ได้นี่ขวานี่นี่ขวานี่
ทันปะเนี่ย
อุ้ย โหดจัง
กูอะไรล่ะ กูสไนด้วยไอ้เวน
จุกจุก เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรล่ะ อะไรล่ะ ข้างบนกูดูให้ได้
ลองมันอ้อมมานะ
อยู่ในวงให้ปั๊มยาเร็วขึ้นเด้อ
ใช่เหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
แต่กูไม่เห็นเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ข้างหลังมีเพื่อน ก่อแตกก่อแดงแตกกูจะตาย
อ้าวข้างหลังเหรอ
ก็แตกหนึ่งตัว
ปั๊มยาปั๊มยา
ปั๊มอยู่
เฮ้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ใช่ใช่
Let's go on
โอ้ยโอ้ยมันยิงกู
เออหินนี่แหละ หินนี่เล่นได้หินนี่เล่นได้
โอ้กูไม่มีที่ปั๊มก่อแล้วว่ะเพื่อนหมดตูดเลย
ตามไปตามไปตามไป
เฮ้ยหิน เฮ้ยกูโดนดูดกูโดนดูด
กูขออัพก่อนหน่อยกูขอยิงอัพก่อนหน่อย กูจะแตก นั่นกูไม่มีที่ปั๊มเกาะใครมีให้กูบ้าง
เกาะแดง
ใครมีที่ปั๊มเกาะให้กูบ้าง
ปั๊มเกาะแป๊บ
ใครมีที่ปั๊มเกาะให้กูบ้างกูไม่มีแล้วกูหมด
เกาะไม่มีเหรอ
เ
สวย
ฮ้ยเอาได้มาได้มา
เออสวยสวยสวย
โอ้ยอยู่ข้างใน หน้าต่างอ่ะเห็นไหม
เหลือตัวเดียวเหลือตีนี่แหละเหลือตีนี่ตีเดียว
เดี๋ยวกูสแกนให้
อยู่ข้างใน
ไม่มีอะไรบ้าง
ปาระเบิดไป
ปาระเบิดไปปาระเบิดไปปาระเบิดเข้าหน้าต่างนี่
บนข้างบน วิ่งออกซ้ายมา
มันอ้อมมามันอ้อมมามันอ้อมมา
ก็แตกก็แตก
ก็แตก
กูไม่มีที่ปั๊มเกาะแล้วว่ะเกาะกู
เพื่อนใจเย็น
น็อกน็อก
ตรงกูเพื่อน เกาะมันเจ็บมากตรงนี้ ยิงมันยิงมันยิงมัน
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บมะมันเจ็บมะมันเจ็บ
ตาตรงกูตัวตา
สวยไอ้ตะ
น็อกน็อกน็อก
ตรงไอ้บัส
ตรงกูตรงกูตรงกู
ตรงไอ้บัสไปช่วยไอ้บัสเอ้ยมันเกาะแดงนี่หว่าไอ้ตะซ้ำมันเลยไอ้ตะมันเกาะแดง
โอ้ยตัวกูตัวกู
อุ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวได้
ก็แตกก็แตกก็แตก เจ็บเจ็บมาก
ยิงยิงยิง
อุ้ย
ตะยิง
มันซ้ำกูมันซ้ำกู
สวย
อ้าว
โอ้โห very good
เราจะได้แชมป์ไอ้เหี้ย
หอยอะ
ไอ้กูตายไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยิงพวกมึงเลย
ฮอ